ทุกคน วันนี้แหม่มมีของเล่นมารีวิวอีกแล้ว เป็นหม้อสนามและก็แก๊สปิกนิกนะคะ คือแหม่มได้ช้อปปิ้งมาเนาะ มันเป็นแก๊สปิกนิกขนาดกระทัดรัดสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะ พกพาง่ายแล้วก็เป็นหม้อสนามแบบนี้เห็นไหมคะ ค่ะ แล้วแหม่มจะลองมาทำให้ดูว่าเขาใช้กันยังไง และมีการประกอบอะไรกันยังไงบ้างนะคะ อันที่แหม่มสั่งมามันจะมี 3 อย่างคือตัวแก๊สปิกนิกตัวนี้นะคะ โอ้ยากนิดนึงค่ะ ตัวนี้คือตัวเตาแก๊สเล็กขนาดเล็กของเรานะคะ เขาเรียกว่า เขาเรียกแก๊สขนาดพกพาสำหรับไปตั้งแคมป์นะคะ ง่ายต่อการพกพาเพราะว่ามันจะพับเก็บง่ายนะคะ ตัวนี้นะคะที่เราใช้พับเก็บกัน และตัวนี้ที่เรากางเป็นขาออกมาแบบนี้ สายนี้สงสัยใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร แต่ก่อนที่แหม่มสั่งมาใหม่ๆ มันจะเป็นแก๊ส ที่ติดมากับทุกคนเห็นไหมคะ ที่แดงๆตรงนี้ค่ะ ตัวนี้มันจะติดมากับตัวเตาแก๊สปิกนิกตัวนี้เลย แต่ทีนี้เพื่อป้องกันการใช้กระป๋องไฟ เข้ากับตัวแก๊สโดยตรงนะคะ เราก็จะมีการ adapt ขึ้นมาใช้สายแก๊สตัวนี้แหม่มจะสั่งมาต่างหากนะคะ สายตัวนี้แหม่มจะสั่งมาแยกต่างหากนะคะ เราจะต้องเชื่อมกับตัวข้างในนะคะ ขันออกแล้วก็ใช้สายต่อ สายตัวนี้มันจะมีตัวนี้มาให้ยาวจนมาถึง ตัวนี้ นะคะ ไม่รวมอันนี้ อันนี้คือเราเอามา adapt ใส่เองนะคะ เราเอามา adapt ใส่เองนะคะ ลองไปหาวิธีการ ติดตั้งหรือการต่อประกอบ ตัวแก๊สกับสายแก๊สดูนะคะ ว่ามันก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ พอทำออกมาแล้วนะคะ มันจะได้ประมาณนี้ทรงแบบนี้เลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้การ ประกายไฟที่มันเกิดจากตัวแก๊ส เข้าเขาเรียกว่าป้องกันไม่ให้ถังแก๊สมันเกิดความร้อนจากการใช้เตาไฟนั่นเองเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เราก็มีการ adapt ขึ้นมา อันนี้จะเป็นกระเป๋าผ้านะคะ เราก็จะมีการ adapt ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ เชื่อมต่อกับ กระป๋องแก๊ส กระป๋องแก๊สตัวนี้แหม่มก็สั่งมา มันก็สั่งมาต่างหากนะคะ การใช้เตาแก๊สก็เสียบตรงเห็นรูตรงนี้ไหมคะ กับรูตรงนี้เราเสียบให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ปลดมันจะมีสลัก ขอปัด แล้วมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะคะ เสียบให้มันเข้ากันนะคะ มันจะดังสู้ขึ้นมานิดนึงค่ะทุกคนมันจะดัง สู้ออกมาเลย นะคะมันตั้งให้ห่างๆให้ห่างๆเตาแก๊สหน่อยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้การเกิดความร้อนมาประทบที่กระป๋องแก๊สนะคะป้องกันการ ระเบิด ได้แล้วนะคะทุกคนได้แล้วนะคะแล้วต่อไปตัวนี้คือ นี่เป็น อุปกรณ์ทำครัวแบบพกพาใช้สำหรับกางเต็นท์เหมือนกันนะคะ เขาจะมี ฝาหม้อสกอตไบรท์ทัพพีไม้พาย นะคะแล้วก็มี ถ้วยเล็กๆนะคะสำหรับพกพาอันนี้ก็ใช้ได้ประมาณ2คนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช้อนหรือทัพพีพลาสติกนะคะ ก่อนใช้เราก็นำไปล้างออก ก่อน ความสกปรกตรงนี้มันก็มี สกปรกอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นสายด้ามจับนี้นะคะตัวนี้ เขาจะเคลือบ เหมือนกับเคลือบเทฟลอนหรืออะไร นะคะมันจะง่ายต่อการล้างทำความสะอาดนะคะ เวลาเราหุงข้าวทำกับข้าวอะไรที่มันเกาะกลางแน่นๆนะคะ มันจะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ตัวนี้เป็นกระทะนะคะขนาดเล็กขนาดประมาณเทียบฝ่ามือนะคะ2หม้อนะคะอันนี้ใช้หุงข้าว1แก้ว2แก้วประมาณนี้ได้นะคะแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกระทะสำหรับทอดไข่หรือผัดอันนี้จะใช้ได้ประมาณ2คนนะคะกินใช้ทำกินได้ประมาณ2คน อันนี้ใช้ ต้มน้ำแหม่มจะใช้ลองใช้ต้มมาม่าให้ทุกคนดูนะคะมาม่า1ห่อห่อละ7 บาทที่ซื้อตามเซเว่นนี่แหละค่ะ ก่อนอื่นนะคะแหม่มก็มาใส่น้ำทดลองกันดูก่อนเนาะ ใส่น้ำไปประมาณ ตามที่สะดวก นะคะ แล้วก็ทำการเปิดวาล์วแก๊สมันจะดัง ทุกคนเห็นประกายไฟไหมคะ อันนี้ไฟมันติดแล้วนะคะทุกคน เห็นประกายไฟไหมคะทุกคน อันนี้แม่มถ่ายในที่แสงนะคะมันจะมองไม่ค่อยเห็นไฟ นะคะถ้าขยายมาใกล้ๆก็จะเห็นประกายไฟอยู่ นะคะเราสามารถที่จะปรับระดับความแรงของไฟ โดยใช้ตัววาล์วนี้นะคะ เราก็จะต้มน้ำไว้สักพักหนึ่ง นี่ขอปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ต่อไปขั้นต่อไปนะคะ มันเริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคน เราก็ใส่มาม่าเข้าไปเลยนะคะ อันนี้หม้อตัวนี้นะคะ สามารถต้มมาม่าได้ประมาณ 3 ห่อนะคะ เต็มที่ให้ 4 ห่อ 4 ห่อก็คือแบบล้นเลยนะคะ หม้อขนาดปิกนิก ใช้หุงข้าวได้ประมาณ 2 แก้วนะคะ ใส่น้ำมันก็จะเต็มพอดี หรือประมาณครึ่งกิโล อันนี้ทำให้ดูกันสดๆเลยนะคะ เดือดแล้วนะคะทุกคน <coughs> มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ มันสบายมาก มันแบบเป็นแก๊สปิกนิกที่แบบพกพาได้ง่าย สะดวกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ มันก็จะปิดไฟ ปิดแก๊ส การปิดแก๊สก็ทุกคนก็คือปิดวาล์วนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะปิดออกมาให้สนิท พอปิดสนิทแล้วเสียงแก๊สก็จะดับลงนะคะ ทุกอย่างคือเป็นปกติ เราสามารถที่จะถอดแก๊ส อันนี้มันปิดสนิทแล้วนะคะ เราก็จะสามารถที่จะถอดแก๊สแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาออกมาจากหัวนี้ได้เลยนะคะ คือแก๊สมันปิดแล้ว แล้วก็กดฝาปิดเรียบร้อยนะคะ ใส่กล่องใส่อะไรเรียบร้อยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะสามารถเก็บพับได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องรอให้เตาแก๊สตัวนี้เย็นก่อนนะคะ เราถึงจะเก็บใส่กล่องเก็บใส่ภาชนะได้เลยนะคะ นี่คือกินได้เลยนะคะ ก็ถึงวิธีการเก็บนะคะ ตัวเตาแก๊สตัวนี้นะคะ เตาแก๊สตัวนี้เก็บไม่ยากค่ะทุกคน แค่เราพับเก็บเข้ามาแบบนี้นะคะ พับขานะคะ ทั้งขาบนขาล่างนะคะ แล้วก็จะออกมาในรูปแบบนี้เลยนะคะ เล็กกระทัดรัดแค่นี้เองค่ะทุกคน แล้วก็พับตัวสายนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องได้เลยค่ะทุกคน มันจะมีกระเป๋าเล็กขนาดนี้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน มันก็จะออกมาแค่นี้เองค่ะทุกคน มีสายหิ้วให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แหม่มขอตัวไปรับประทานมาม่าก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ